เราจะเอาชีวิตรอดจากการถ่าย vlog ของพี่ไหม
ใช
ได้ยังไงใน
่
48 ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่101ก่อนแล้วก็ไปโชว์101 เสร็จปุ๊บ
ไป 102
ได้หายเวฟ
น้ำพันโอเคไม่ต้องอุ้ยอร่อย
ต้มข่าไก่ ขนมปังยวนแบบพิเศษนะฮะ
ร้อนจนไม่สามารถเอาเข้าปากไปได้เลยนะคะ
สูเป็นหมอติ ไม่ใช่ครับเป็นหมอสูติ เอากระทำสูเป็นหมอติ ไม่ใช่ครับเป็นหมอสูติ
ลองไปดู เตรียมลุยกันฮะ ถึงจันทบุรีแล้ว
สุดชื่นจัง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บกำลังัจะไปม่วนกันที่101เด้อจ้า
บ นี่ก็แต่งหน้าทำผมกันเรียบร้อยแล้ว
เอ
ใช่พร้อมโช้ว์แล้วแหละตอนนี้พร้อมม่วนหรือยัง
ย
อันนี้คือเป็น vlog อีก 48 ชั่วโมงอะ
เป็น vlog เลย อันนี้ vlog จริงๆ
จริงๆเหรอ
เราจะเอาชีวิตรอดจากการถ่าย vlog ของพี่ไหม
ใช
ได้ยั่งไงใน 48 ชั่วโมงนี้
ใช่
แล้วไม่เคยมีงานต่างจังหวัดคนละจังหวัด2 วันติดกัน
ใช่
คือรอบนี้เราเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่101ก่อนแล้วก็ไปโชว์101 เสร็จปุ๊บ
ไป 102
เราไป102 103 104ต่อ
ใช
ใช่แล้ว
่
ไปอะไร
104.5ก็เป็น
ใช่ flex
เล็กนะครับผมก็ฝาก้
เฮ ย
เปิดเพลงพวกเราบ่อยๆนะ
ใช่
ขอบคุณครับไป101ก่อนโชว์เสร็จก็นอนคืนหนึ่งแล้วก็
กลับมาก่อนนั่งกลับ
นั่งเครื่องกลับมา
กลับมาก่อน
มาที่นี่ก่อน
แล้วก็นั่งรถตู้กลับไป
กลับมากรุงเทพก่อน
นั่งรถตู้ไปที่จันทบุรีไปหา
ไปจันทบุรี แม่มาเบล
สวนทุเรียนมาเบลใช่ครับ
ใช่ครับไปดูกันว่าสาวสวนจันทร์หน้าตาเป็นยังไง
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดอนเมืองเป็นเวลาเท่าไหร่
ตี 5
พวกคุณเคยไปร้อยเอ็ดกับจันไหม
เอ๊ะ
ไม่เคยเลย
ไปเล่น
เคย
ไม่เคย
ทั้งคู่ไม่เคยเลย
เอ้ยผมเคยไปจันทร์แต่ไม่เคยไป101เท่าไหร่
ทำไมถึงชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดอ่ะแล้ว101 100 100 102 103อยู่ไหนอะ
ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าถิ่นทางภาคนั้น คุณมีเมนูอาหารในใจไหม
ฟังนะ ภาคอีสานมีมากกว่า 20 จังหวัด จะให้รู้จักทุกจังหวัดเลยหรือไง
ไม่คุณมีอาหารอีสานในใจไหม
เอาบางถิ่นเขาก็ไม่เหมือนกันขอยันไม่ตอบ
อาหารอีสานที่คุณอยากไปกิน
ข้าวหมูย่างกินเสร็จร้องไห้ผมไม่กินส้มตำอ่ะกินไม่เป็นแต่กินยำเป็นคือผมอ่ะไม่ get เว้ยคือกินเข้าไปแล้วมันไม่รู้สึกว่าเป็นอาหารรู้สึกว่าเป็นเหมือนแบบเหมือนมะละกอใส่น้ำจิ้มแบบรู้สึกว่ามันไม่มันคือสลัดอะสำหรับผมมันไม่ใช่อาหารอะก็เลยแบบไม่
และยำอ่ะ
get แต่ว่าผมชอบเอาน้ำข้าวเหนียวจิ้มน้ำ อย่างนั้นอะโอเค
คุณมีอะไรจะสารภาพไหม
ก็ผมแสดงความไม่รับผิดชอบไม่เอารองเท้ามานะครับ ตามที่พี่สไตลิสต์บอก ก็จะต้องเท้าเปล่าโชว์นะฮะวันนี้
ไม่เป็นไรเราลืมกันคนละที่ผมก็เคยลืม
แล้วเราก็โชว์กันเท้าเปล่าเลย
บ๊ายบายจ้า
ซึ่งวันนี้เอามาหนึ่งคู่ฮะเป็นคู่นี้ก็ลองเดากันดู อาจจะต้องเท้าเปล่า
ว่าจะโชว์ได้ไหม
เท้าเปล่าอาจจะปลอดภัยกว่า เมื่อกี้จากการเรียกได้ว่าผ่านด่านตรวจสัมภาระมาผมโดนเช็คไปหนึ่งทีนะฮะเรียกได้ว่า recheck ของก็คือผมเอาสมุดโน้ตแล้วก็เอากล่องดินสอมา ซึ่งในกล่องดินสอก็จะมีแบบดินสอปากกา แล้วก็มีคัตเตอร์ด้วย ผมลืมว่าผมเอาคัตเตอร์ไว้นะได้หายเวฟตอนแรกเขามาถึงเขาบอกว่าขออนุญาตตรวจกระเป๋าได้ไหมคะ ผมก็บอกว่าเออได้ครับเขาก็ตรวจไปเจอ interface ผมก่อนเนี่ยว่าผมพก interface มาทำเพลงอะไรอย่างงี้ก็เลยตกใจเอ้ยปกติมันผ่านได้นี่เคยเห็นแบบว่าทีมนักดนตรีเราเขาก็พกมาด้วย สรุปไม่ใช่ค่ะ ไปตรวจอีกรอบเจอคัตเตอร์ผมลืมไว้ในกล่องดินสอเอง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองมี อย่าไปทำตามนะทุกคนต้องเช็คของดีๆนะฮะตั้งแต่รองเท้าแล้วนะผมอะ แหมมีคดีสองคดีแล้วเช้านี้ ไปฮะ ไปร้อยเอ็ดกันต่อ let's go
น้ำพันช์ น้ำลาด โอเคไม่ต้องอุ้ยอร่อย
มาครับ
คุณต้องเก็บแก้วนี้ไว้ด้วยนะ
น้ำใจถึงพึ่งน้อย ก็บอกว่า
อ่ะ
คือมันก็ลงตัวในระดับหนึ่งแต่มันรวมกันแล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามันเหมือนต้มข่าไก่เฮ้ยแต่คุณไม่กินกาแฟแต่ว่าลองชิมดู
โอฮาน่า
โอฮาน่าเลยนะเว้ยอันนี้เป็นเมนูใจ
กาแฟเหรอ เหมือนกินกาแฟผสมไอติมรสมะนาว
เออเออ
เราไปดูกันนะครับว่าคนที่ชิมเข้าไปเขาจะเอียงหัวกันหรือเปล่านะครับพี่ปอนผมมีอะไรให้ทดลองน้ำโอฮาน่าลอง
แบบ
กาแฟแน่ๆเลย
ก่อน
มันต้องไม่ปกติแน่ๆเลย
เป็นน้ำสุ่มด้วยนะอันเนี้ย
น้ำซุป
น้ำสุ่ม
ผมว่ามันต้องอร่อย
ตอนนี้เราก็ถึงร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราแวะมากินร้าน แอ๋วนะคะ ในตัวเมืองร้อยเอ็ดกันก่อนเข้าไปที่พักนะทุกคน หิวข้าวจัง
โอ้ทุกคนไส้แน่นมากครับ มาเติม
อิ่มเลยอ่ะชิ้นเดียวอิ่มเลยอ่ะ
เกี๊ยวมีทั้งหมูและกุ้งนะฮะ ไปฮะไส้แน่นๆ
เดี๋ยวกุ้งเหลือง
อร่อยจริงขนมปังยวนแบบพิเศษนะครับมีหมูสับเข้ามาด้วยรีวิวดิ
ยามี
ขนมปังกรอบปะ กรอบด้วย
กรอบนอกนุ่มในแต่สิ่งนี้ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเข้ากันแต่มันก็เข้ากัน
ตรงไหน เมื่อไหร่น้ำเก๊กฮวยผมจะมา อยากกินแล้วนะเก๊กหล่อแล้วเนี่ย นะฮะข้าวต้มยามเช้าร้อนจนไม่สามารถเอาเข้าปากไปได้เลยนะครับ
สูเป็นหมอติ ไม่ใช่ครับเป็นหมอสูติ เอากระทำสูเป็นหมอติ ไม่ใช่ครับเป็นหมอสูติ
สวัสดีครับเรามา
ฮะ
sound check กันแล้ว
โอเค
ดูเวทีของเราใหญ่มาก
ให้เล่นก็ได้
มีอะไรที่เราฟังไหมเรา all night ผมขโมยความเป็นอเมริกามาจากเท้าของพี่ตี้มาอยู่ที่เท้าผมแล้ว ขอบคุณมากๆนะเป็นความไม่รับผิดชอบของผมเองทำให้ต้องสูญเสียความเป็นอเมริกาในเท้าของเขาไป แต่เราต้องไปลุยแล้ว แล้วมาในออฟฟิศวันนี้เป็น บ่าว เป็นบ่าวอะไรบ่าววีฮะเปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ แต่ขอนไม้อันนี้จะนำเสียงที่สนุกไปหาชาวร้อยเอ็ดทุกคน เองนะครับ ผมชื่นชอบออฟฟิศวันนี้เพราะมันเข้ากับรอยสักผม
เฮ้ย
ผมรอคอยมานานมากวิบวับวิบวับนะสีทรงสีสัน
คุณเอาของผมไปเติมไหมผมถอดของผมออกไปแล้ว เมื่อกี้ผมมีห้อยๆอยู่เลย
อ๋อเอาของพี่ตี้ไม่มีห้อยเลยเหรอ
มีแต่ถอด
ถอดออกไปเอง
ตอนนี้นะคะก็ใกล้ได้เวลาที่เราจะขึ้นแสดงกันแล้วนะคะทุกคนข้างหลังเป็นพี่ๆประถมบันเทิงศิลป์กำลังแต่งหน้ากันอยู่กับการแต่งหน้าที่แบบแต่งหน้าหมู่กว่า 20 ชีวิตเลิศเลยทีเดียวล่ะรวมพลัง
รวมพลัง
ให้สาวร้อยเอ็ดหมอลำเฟส
หมอลำเฟส ร้อยเอ็ดหมอลำหมอลำเฟส101ไปครับผมสู้ๆครับทุกคน
หมอลำเฟส ไป
ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักถึงจะโดนเทแต่ยังเทอยู่เจ
ม่วนม่วนแล้วมันม่วนแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว ready 1 2 3
สวัสดีค่ะ มังวง bamm ค่ ตาฮักว่าจ้ามือนี่ อ่ะคุณที่ผมสอนเมื่อกี้
เอ้ยครับ สวัสดีครับเป่าวง bamm ครับ ปากลาหน้าฮักบอกครับ อันนี้ ทำไมได้ยินเสียงโฮไม่ค่อย
ไม่เขากรี๊ดเขากรี๊ด
สวัสดีครับเป่าวง bamm ครับ
สวัสดีครับอาร์ตี้วง bamm ครับ
เอื่อยครับ
เอ่ยครับ
บักลาอยากได้
บักลาอยากได้
iPhone 17
ความหัก คือถึงเส้นชัยคงสิไปบ่ฮอดใส่จากเธอ
ย้อนว่าฮักไอ้มาตั้งแต่ก็บ่เคยสิสนในคำที่คนนินทา เจ็บที่โอ๊ย ก็เศร้าย้อนเขาว่า
Alright, alright, alright.
เสร็จแล้วครับจาก
หมอลำเฟส
หมอลำเฟส
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกด้วยฮะ
ครั้งแรกที่มาร้อยเอ็ดด้วยขอบคุณชาวร้อยเอ็ดทุกคนนะจ๊ะม่วนมากม่วนมาก
จริงเอาจริง ๆ เราดีตั้งแต่ได้ฟังเพลงต่างๆตอนอยู่ข้างเวทีแล้ว จริง ๆ เรา save เพลงพวกนี้ไว้ในมือถือไหมแล้วก็เวลาไปงานที่อื่นเราจะใช้
ดีนะ build energy
ใช่ใช่สนุกมากสนุกมากชาวร้อยเอ็ดน่ารักมาก แต่เขาจะมีแบ่งเป็นแบบสัดส่วนชัดเจน ระหว่างคนผู้ใหญ่และคนเด็ก
ใช่ใช่แม่เขามาดูหมอลำกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เห็นแม่ๆหลายคนม่วนจอยอยู่นะคะมีโบกมือโบกไม้ให้ด้วย
มีคุณลุงไมเคิลแจ็คสัน
ใช่มาช่วยเราเต้นด้วย
ใช่เราก็แซวเขาไปหนึ่ง
คุณเด้อ
ใช่และแต่จะบอกว่าข้างหน้าสุดเขาก็เต็มที่กันมากๆเขย่ากันจนอันนั้นจะร่วงอยู่แล้ว
ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปหาอะไร
ไปหาอะไรทานกันต่อ
ได้ครับ
ครับ
ไป bye bye ทุกคน เจอกันครับ
กูตั้งรับก้อยถึงแล้วกินข้าวกันร้อยซุปหางงัวเคยกินบ่
หางงัว
ซุปหางงัวส้มตำทอดต้องลอง
โอเคไปลุย
แมวใจดีด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเด็กเอ็ดด้วยเนี่ยแต่รู้ไหมว่าฉันแพ้ขนแมว มางแพ้ขนแมว แต่รักแมวมาก
คิดนะครับ
โอนึรื่นหมอกปังเอะเจ้าฮอนยารือ
Good morning
Morning ครับคุณแม่
เป็นเวลาเท่าไหร่
07:07
เฮ้ย
เวลาที่ดี
777
ผ่านมาแล้ว 24 ชั่วโมง จากการเอาชีวิตรอด 48 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ดอนเมืองใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถตู้ต่อไปจันทบุรี
4 ชั่วโมง
ก็มาเดากันว่าลำไส้ของผมจะส่งสัญญาณนะตอนที่เราอยู่บนรถตู้หรือเปล่า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็รอร้องไห้แบบมาแบบนี้
ผมจะปล่อยออกมาเลย
4 ชั่วโมงทำอะไรอ่ะ
เราจะไปงานรายการเพื่อ
ไปงานเยาวชนแห่งชาติที่จันทบุรีเด้อ
เราเป็นตัวอย่างเยาวชนที่ไม่ดี
ไม่ดีใช่เขาก็เลยเอาไปให้เด็กดูว่าอย่าทำแบบนี้นะเจอกันสาวจันทร์น้องนางจากบ้านนา
สาวสวนจันทร์
เพื่อจะเจอโชคดี
สวัสดีครับ อัปเดตล่าสุดตอนนี้เป็นเวลา 9:27 เอ้ยแต่ผมจะบอกว่าตอนที่เรา landing อ่ะถึงที่นี่พอดีอ่ะมัน 9:09 พอดี เหมือนตอนที่เราเริ่มเปิด vlog ก็คือ 77 ถือว่าเป็นเวลาที่ดี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปถึงจันทร์ในเวลา 13:31 อ่ะผมคาดเดาเวลาไว้ ลองมาเดากันดู ลองไปดู เดี๋ยวขึ้นรถตู้ไปจันทร์กันต่อฮะ Let's go สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงจันทบุรีแล้วเราอยู่ที่บ้านกอดกันนะครับอบอุ่นกันเลยทีเดียว ตื่นหรือยังครับ บ้านกอดจันนะฮะ นี่เขามีกระต่ายด้วย เพราะว่ากระต่ายเขาเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของที่จันทบุรีเลย กระต่ายหมายจันไง ขอบคุณสถานที่นะครับ ต้องขอโทษด้วยที่มาถึงก็แปลงชื่อเขาเลยครับไป เราไปแต่งหน้าแต่งตัว เตรียมลุยกันนะฮะ ถึงจันทบุรีแล้ว
สุดชื่นจัง
ไปเว้ย
มีเฮาซังมีเฮาซังมีเฮาซังมีเฮาชิบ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 
พี่มังเหยียดผมอ่ะทุกคน
ไปครับเจนท่านจันทบุรีเจอกันเด้ออีกครึ่งชั่วโมงเล่นละ เราเล่นชั้นไหนนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งานแล้วครับท่านผู้ชม เยาวชนเยอะมาก คนเยอะจริงครับ งานยิ่งใหญ่มาก ผมจะบอกมันอร่อยจริงๆอะทุกคน ขนมพื้นบ้านของทางจันทบุรี
เฮ้ยสกปรกนะ
เป็นไม่ใช่ไม่คนละพื้นบ้านแหม่จะบ้าหรือเปล่า เขาชื่อว่าหมู่บ้านขนมแปลกเลยทุกคน ถ้าใครมาจันทบุรีก็ไป search แล้วก็ไปตามกันได้นะ มีของแปลกมากมาย แต่ที่สำคัญคือรสชาติอร่อยด้วย ตอนนี้ใกล้จะครบ 48 ชั่วโมงที่เราฝ่าฟันกันมาแล้วนะฮะก็ภารกิจสุดท้ายแบบปลดปล่อยความสนุกให้ทุกคนเต็มที่กัน
ทุกคนสู้ๆนะครับเราน่าจะเหนื่อยแล้วเพราะเราเดินทางกันอย่างมาอย่างหนักหน่วง
จริงครับ
ไปครับลุยครับปิดจ็อบแล้ววันนี้ครับผม ถึงฉันจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่ใครๆก็ทักถึงจะโดนเทแต่ยังเท่อยู่
พร้อมเจอเยาวชนหรือยังคะ
เราก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ เอ้ย Gen Z ตอนต้น Gen Z บราบราปะปะปะ
จันทบุรีเจอกันจ้า
ให้กับศิลปิน BAMM
ที่มองเราจะไม่แค่ ก็น่าจะเองใช่ปะที่เป็นคนขอบอกลาบ๊ายบายเธอบอกฉันคนนี้ ไม่ได้อยากเธอว่า ไปไม่เธอเป็นแบบนี้
ไม่ต้องเลิกกันอยู่แบบนี้มันก็ดีดังเท่าไร
ไม่ใครเคยบอกว่าเวลาช่วยเยียวยาเธอ ไม่ใช่กับฉันเลย เพราะมันไม่เคย
เก่งมาก
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าไรเพื่อน ให้เธอไปตั้ง บอกให้ใจฉันคิดมาก ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อน เพื่อนก็มีตั้งเยอะพอเธอ ฉัน แกเกินกว่า เก่งมาก
นี้นะคะ Bird Bud with bamm เทปแรกนะคะ 40,000 โพสเทรนอันดับ 4 in Thailand ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยครับ ขอบคุณน้องคอปเปอร์ด้วยครับ
ขอบคุณทีมงานลิทเอ็นครับขอบคุณ
ขอบคุณทุกท่าน
ทุกคนอยากให้เบิร์ด with bamm มีกี่ EP อ่ะ คอมเมนต์มา
มาเล่นเราก็เลยไม่ได้ดูแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนรถด้วยกัน
เป็นเวลาเดียวกับที่เวลาโชว์เลยซึ่ง6โมง
ใช่เราเลยอดดูไป
ตอนแรกเราคิดว่าเราจะขอเลื่อนโชว์
ขอเลื่อนโชว์เพราะว่าจะดู
ไม่ เราจะนี่ให้เลื่อนเบิร์ดบัตรวิดแบมขึ้นมาอีก
โอเค
คือปกติแล้วเราขึ้นรถตู้เราจะเงียบๆวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้มีกิจกรรมทำร่วมกันสักหนึ่งครั้งในรอบ1 ปีนะครับ
ใช่
เดือน10แล้วตอนนี้
ใช่
เดี๋ยวรีบไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูรายการที่ดีที่สุดในประเทศไทยในช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจ 2 จังหวัดเรียบร้อยแล้ว 48 ชั่วโมงแห่งความโกลาหล
ขอบคุณทุกท่านทั้งชาวร้อยเอ็ดแล้วก็ชาวจันทบุรีด้วยนะครับ
ผม
ม่วนมากทั้ง2วันเลยสนุกมากๆ
สนุกมาก
จริงๆที่ fulfill พวกเรามาก
อาหารต่างจังหวัดอร่อยเช่นเดิม
สิ่งมากครับการันตี
ๆเราก็รอที่จะได้เจอทุกคน
อีกครั้งนะอีกครับนะด้วยนะ
ครับนะ
วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปดู Bird Bud with bamm กันด้วย